สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สิบสองนะคะ สิบสอง <laughs> สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแม่ทำอะไร แม่จ๋า <laughs> มาดูต้นไม้เหรอ มาให้ มาเติมน้ำบ่อเลี้ยงปลาหรืออะไร อะ มาขุดอะไรเนี่ย มีเสียมด้วย
ไม้เท้า
อ๋อ ใช้เสียมเป็นไม้เท้า
นี่กันลื่นกันเลย
<laughs> อืม จ้ะ
แม่ไปดู ไปดูต้นพริกมันตรงโน้นมันออกมันแดงเต็มต้นเลย
อ๋อ
มีสิบกว่าต้นสิบกว่าลูก
เหรอ
นี่
โอ้ ได้พริกมาด้วย <laughs>
เนี่ย
ไหน อ๋อ มีพริกด้วย <laughs> เก็บพริกมา
เก็บพริกมา
<laughs>
จะเข้าบ้าน
อาจจะเข้าบ้านแล้ว โอเค
เก็บน้ำละ
ระวังล้ม
เก็บมะละกอมาไว้สองลูก เก็บมะละกอมาให้สองลูก
เก็บมะละกออีกสองลูก อืม จ้ะ อืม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  มาละ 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 มาละ
จะเข้าบ้านละ จะเข้าบ้าน
จะเข้าบ้านละ จะเข้าบ้านละ
จะเข้าบ้าน
ถ่ายคลิปนะ ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอ เอ้ย ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไม่ได้
เข้าบ้านจะเข้าบ้าน
มาแล้ว แม่มาแล้ว <laughs>
เข้าบ้านละเก็บพริกมาได้สิบกว่าเม็ด
เก็บพริกมาด้วย สิบกว่าเม็ด
ใส่ตำส้มใส่อะไรก็ได้
<laughs>
เอานี่ไปด้วย
อ๋อ อะไรอ่ะ เอา เอาลิปสติกไปทาด้วย
ทาแล้วก็
จะได้ จ้ะ
ทาแล้ว
จ้าถึงว่าปากแดงๆสวยเชียว
ก็ออกไป เนี่ย
จ้า เห็นละ เห็นละ <laughs> สวยสวยสวย
ปากมันซีดไง
อืม พอเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ
เออ เนี่ยเหนื่อยละวันนี้วันอังคารใส่เสื้อหรือวันอังคาร
อังคารสีชมพู
มัน
อังคารสีชมพ
มัน มันแขวู นอยู่ตรงโน้นยับเลยแม่เดินมาใส่มันเลย เนี่ย
มันเป็นผ้ายับ
เป็นผ้ายับไง
เออ ยับยุยี่เลย
ตอนนี้ ตอนตอนนี้มาใส่ ใส่ไอ้ของหนักๆไง
อืม
ใส่ของหนักๆ
มันเป็นผ้ายับ
อืมเป็นผ้ายับไง ใส่ของหนักๆนี่นี่ตึงแล้ว <laughs> ไม่ยับละ
ไม่ยับแล้ว <laughs> มันจะยืดตามตัว
เออ มีเสื้อสีชมพู อืม กินกาแฟเย็น กินกาแฟเย็นก็แบบ ยุงกัด <laughs> ไปเลี้ยงยุง ไปเลี้ยงยุงนอกบ้าน แต่หน้าบ้านยังไม่ได้ไปนะ
ไปดูหลังบ้านก่อน
ดูหลังบ้านก่อน ดูพริก ดูพริกมันกำลัง กำลังสุก
พ่อออกมาแล้ว พ่อออกมาแล้ว
ไปนอกบ้านมา ไปหลังบ้าน
พ่อออกมาแล้วนะคะ พ่อเข้าห้องน้ำมา
ไปหลังบ้านไปมะละกอมาสอง
เออ